ผ่องเฝ้ามองให้เดือนทุกยามสักวันคุณมาชะตา
เขาไม่สนใจข้าวเราแล้วสนใจข้าวเราหน่อยไหม
คง
ไม่เจอใครเลยดิทั้งนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห
นู่น
ต้องบอกเลยนะครับว่าชีวิตของพี่น้องคนไทย
ทางเข้า
ตอนแรกเขาบอกหนูว่าเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะ
ของเรานะครับเราไม่ได้อยู่ที่โชคชะตานะครับ เราอยู่ที่ความรักนะครับสิ่งที่คนไทยจะมีความรักได้ก็ขึ้นชื่อกับว่าความสามัคคี
แล้วหนูก็เดินเข้ามาไม่มีใครกักหนูสักคนเลยอะ แล้วก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนเลยเข้ามาได้ไงอะ ก็เดินเข้ามา
ปรองดองนะครับ แล้วก็เรามาจับมือร่วมกันนะครับทำให้นะครับความเป็นไทยของเรากลับมาเป็นสยามเมืองยิ้ม
ถามจริงอยู่สีอะไร อยู่สีอะไร
เราได้ขึ้นชื่อนะครับว่าประเทศไทยของเราคือ Land of Smile เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมายิ้มให้
อ๋อ
เราไม่อยากไปชอบซ้ำใคร
กันนะครับเรามีอีกหนึ่งเพลงนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเที่ยงๆอยู่ เราขอเป็นช่วงเช้าๆ
สบายสบาย
เราจินตนาการก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นอากาศเช้าที่บริสุทธิ์เพื่อเรารอรับ
เนี่ยที่พี่โพส
ไม่ขึ้นขึ้นแล้วค่อยถือไปมันหนัก
เสื้ออยู่นะครับ โอ้โห พี่
ถ้าจะขึ้นแล้วค่อยเอาไปมันหนัก
ได้กี่ตัวครับเนี่ย
ให้อยู่ถึงกี่โมงอะ
สามตัวนะครับพ่อก็ลูกเลยนะครับ
ก็ถ้าจะขึ้นแล้วก็บอก
เนี่ยส่ง
ดู
พี่พี่
เสร็จแล้วก็กลับแล้ว
ลูก ดูคุณแม่หน้าเด็กกับคุณลูกเลยนะครับ
บ๊ายบาย บายนะเจอกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอมอบเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้กันอีกสักหนึ่งเพลงดีกว่า
ไฟเหี่ยวหมดแล้วอะ
เพื่อให้พี่
ค่ะ
รอจนเป็นไฟเหี่ยวอะคิดดู
น้องชาวไทยเรา มีความสุขในอรรถรสของดนตรีจากพวกเรา
อมน้ำมันมาก
กรมดุริยางค์ทหารบก รวมทั้งใครอยากจะขึ้นไปร่วมนะครับ
แต่ข้าวมันไก่หอมมากเลยอ่ะ
ถวายด้านบนนะครับ สิ่งดีๆที่เราขอมอบให้กับพระบาทสมเด็จ
ของนักร้องอ่ะ
ของศิลปินนักแสดง
พระเจ้าอยู่หัวนะครับพระราชินี แล้วก็ฟ้าชายของเราก็ขอเรียนเชิญได้ช่วงนี้ขอมอบเพลงเพลงนี้
เอา ต่อผมใช่ไหม
เปล่าผม
ให้สักหนึ่ง
เอ้
ยาว
เพลง
โอ้ยยาวขนาด
พี่พร้อมปั่นมาตั้งแต่กี่วัน
ย
แล้วแต่
แล้วครับ
อุ้ยสวย
ฝึกกล้ามขามาหกปีแล้ว
ผมอ่ะ
โอ้โหพี่มีหน้า
ชุดพี่เขาพร้อมมาก
มีหน้ากล้ามขาพี่แข็งแรงมากตากล้ามแขนพี่เหลือนิดเดียว
เสร็จแล้วอะ ไปรอตรงไหนก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมา
เราก็กลับมามาอีกทีห้าโมง
ผมก็ฝึกมานะพี่
มันร้อนมากแล้วไม่มี
ผมขี่จักรยานตรงเนี้ย
ร้อน
จักรยานเสือหมอบนะพอขี่เสือหมอบไปเสร็จ
ดำเนี่ย
พอเลิกพอเลิกสักสองเดือน
เดี๋ยวก็ผ่า
หลังขึ้นไม่ได้
หลังเคล็ดว่างั้น
หลังหลังหมอบตามตามรถจักรยานเลยครับอ่ะมาฟังเพลงเพลงนี้กันอีกสักหนึ่งเพลง ขอเสียงปรบมือสำหรับเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้สักหนึ่งเพลงหน่อยครับเฮ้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 
เอาครีมไหม ใจเย็นนะ
มือครับมือ
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นอยู่แม็กไงแค่เนี้ยอยู่แม็กไง เฮ้ยดีว่ะ
แล้วถ้าเสร็จแล้วคือ อยู่ฝั่งเนี้ยเหรอนั่งดูอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
ไม่รู้
ไม่หน้าเวที
ก็หน้าเวทีไง
ได้ยินเสียงแววมันแผ่วมาแต่ไกลไกล
ถ้าอยู่ตรงนู้นน่ะเลนซูมสามหมื่นยังไม่ถึง
ชุ่มชื่นหรือไทยหวานใจจะปาน
ถ้าอยู่ตรงนู้นแล้วนี่เลนซูมใครจะซูมถึง
ฟังเสียงบรรเล ง ขับเพลงประสาน
เห็นแค่เนี้ย
จากทิพย์วิมานประทานขวัญใจ
คอยดูจัด
แต่ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ
อ้าวเค้กอร่อยปะ
รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา
อ้วนอ่ะรู้จัก
ถามพี่ลี่ถามพี่ลี่อร่อยไหม
อร่อยวะ
อร่อยมาก
ร้องเพลงนี้ได้นะครับ
อ้าวมันจะเสียแล้วป่ะเนี่ย
แช่ไหมล่ะถ้าแช่ก็ไม่เสีย
แช่ แต่มันหลายวันแล้วนะ
เออก็ถามใจตัวเองอยู่
ก็ไม่รู้ว่ากลับไปถึงบ้านก็กลางคืนให้ไปนั่งกินเค้กปะล่ะ
หมู่มวลวิหกปีกตกมาแต่รำนอนเฝ้าเชยที่ช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขาน
เขาเป็นพิธีกรด้วยเราก็เป็นนักร้องด้วยเนี่ยนะ
สอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
พิธีกรเสร็จแล้วก็ร้อง ไปละ
อ่ะ ตบตามจังหวะเพลงนะครับ
ไปไปพักเย็นๆก่อน
โยกด้วยครับเป็นการออกกำลังกายที่ดี
อยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงเนี้ย เย็น
มาก
เย็น
เดี๋ยวเขาก็ไล่ออก บอกเป็นใครไม่รู้เดี๋ยวเขาก็ไล่ออก
โชว์ป้าย
บายบาย
บาย เจอกัน
เดี๋ยวรอข้าวมันไก่
เอาป้ายไฟไปด้วย ฝากป้ายไฟฝากป้ายไฟด้วย
ไปไปให้หน่อย
ฝากป้ายไฟเลย
ฝากไว้แถวนี้ก็ได้มั้ง
ขอเชิญพี่น้องชาวไทยเรานะครับที่รับเสื้อแล้วมาพักผ่อนกันได้นะครับ